แม่ลูกอ่อนนะคะ ลูกแต่งตัวแบบนี้น่ารักจัง น้องปิ๊กนิกเหรอคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศตุรกีนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของเมื่อวานนะคะ พอดีว่าเมื่อวานนะอิงพาน้องออกไปนั่งเล่นปิกนิกแถวบ้านค่ะ ก็เลยเก็บบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ตอนนี้ลูกสาวก็คือกำลังจ้องมองมาที่อิงอย่างเดียวเลยนะคะ เหมือนรู้ตัวว่ากำลังจะออกจากบ้านกันค่ะ แล้วคือวิถีแม่ลูกอ่อนนะคะ ทุกคนหอบหิ้วข้าวของเยอะเลยนะคะ วันนี้จะไปนั่งปิกนิกกับพี่คนไทยค่ะ อิงก็จะเตรียมไก่ทอด ผลไม้ ขนม สไปรท์นะคะ แล้วก็น้ำแข็งไปค่ะ ส่วนอาหารนะคะ พี่เขาก็จะทำมาค่ะ เดี๋ยวนี้อิงจอดรถเข็นของน้องไว้ที่ใต้ตึกนะคะ ทุกคนมันจะมีส่วนกลางของตึกอะค่ะ ที่เด็กๆจอดจักรยานจอดรถจอดอะไรแบบนี้ค่ะ อิงก็จอดรถเข็นน้องไว้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าอิงออกจากบ้านทุกวันเลยนะคะ พาน้องเดินเล่นแถว park ไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าไปนั่งคาเฟ่บ้างประมาณนี้ค่ะ คือถ้าเอาขึ้นลงบนบ้านทุกวันคือไม่ไหวจริง ๆ ค่ะทุกคน ลงจากบ้านมานะคะ อิงก็จัดการเอาน้องใส่รถเข็นนะคะ แล้วก็เอาของทุกอย่างใส่ใต้รถเข็นให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็พาน้องเดินมาที่ park เลยค่ะ จากบ้านมาที่ park ก็ประมาณ 50 เมตรเองค่ะ ทุกคนคือใกล้มาก ตอนนี้ก็คือเดินมาถึง park แล้วนะคะปารินดาก็คือเตรียมของไปวางจองที่ไว้แล้วค่ะ ตอนที่อิงลงจากบ้านมานี้นะคะ ประมาณ6:30ตอนเย็นนะคะ ทุกคนตอนนี้ที่ตุรกีก็คือพระอาทิตย์ตกประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ ช่วงเวลากลางวันยาวนานเลยค่ะ แล้วคือกลางวันร้อนมากทุกคนทุกวันนี้อากาศอยู่ที่ 30-35 องศาโดยประมาณนะคะ กลางวันถ้าออกไปไหนนี่ก็คือร้อนระอุมากค่ะ อิงก็จะออกจากบ้านช่วงเวลาประมาณนี้ค่ะ6โมง6โมงกว่าๆนะคะ เราก็จะกลับเข้าบ้านช่วงประมาณ2ทุ่มครึ่งหรือ3ทุ่มนะคะ ทุกคนเพราะว่าพระอาทิตย์จะตกประมาณ2ทุ่มครึ่งใช่ไหมมันก็ยังไม่มืดนะคะ ทุกคนก็สามารถเดินเล่นต่อได้อะไรแบบนี้ค่ะ พอมาถึงนะคะ เราก็เอาผ้าที่เราเตรียมมานะคะ ปูเลยค่ะ ทุกคนแล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเอาข้าวของต่างๆ ที่เราเตรียมที่จะมากินกันนะคะ เอาออกมาจัดวางค่ะ ตัดภาพมาให้ดูลูกสาวนะคะ ให้ลูกสาวนั่งรอบนรถเข็นค่ะนางก็ดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยเลยค่ะ ดีหน่อยนะคะ เข้าหน้าร้อนจะได้แต่งตัวให้น้องสบายๆหน่อยค่ะ วันนี้พาน้องออกมานั่งเล่นนะคะ ก็เลยใส่เสื้อยืดแล้วก็กางเกงขาสั้นให้น้องแบบชิลๆไปเลยค่ะ ในระหว่างที่อิงกับป้าลินดาเอาของออกมาจัดวางเตรียมที่จะทานกันนะคะ ก็วางน้องให้นั่งรอบนรถเข็นค่ะ ตั้งแต่คลอดน้องมาจนตอนนี้น้อง 6 เดือนนะคะ อิงทานอาหารไทยน้อยลงมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่คลอดน้องมาก็คือแทบจะไม่มีเวลาทำอาหารไทยกินเลยจริง ๆนะคะ ทุกคน ด้วยความที่อาหารไทยเราอ่ะมันจะค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็เตรียมของหลายอย่างนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นจะอาศัยแบบว่าทานง่าย ๆนะคะ ไม่ยากก็จะมาทำแบบอาหารตุรกีเมนูไก่ๆหรือไม่ก็พวกเมนูปลานะคะ ทุกคนเพราะว่าอิงอ่ะไม่ทานเนื้อ เพราะฉะนั้นอ่ะก็จะมีนี่แหละ มีไก่มีปลาที่ทานได้อยู่นะคะ เราก็เหมือนกับพอเราได้ทานบ่อยๆอะค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะชินกับอาหารตุรกีไปนะคะ ทุกคนกลายเป็นว่าแบบ ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการทานอาหารสักเท่าไหร่แล้วค่ะ หรือไม่อิงก็จะออเดอร์จากในแอปมากินนะคะ ทุกคนพออยู่นานเข้าอะค่ะ ก็กลายเป็นคนที่เริ่มกินอาหารของตุรกีง่ายขึ้นนะคะ ทุกคนด้วยความที่มันอาจจะแบบเป็นความเคยชินมั้งไปบ้านนู้นบ้านนี้เราก็จะต้องกินอาหารของเขาอะไรแบบเนี้ยมันไม่ได้มีอาหารไทยกินตลอดเวลานะคะ ถ้าอยากจะกินอาหารไทยก็คือต้องทำกินเองต้องหาสั่งซื้อวัตถุดิบมาทำค่ะ แล้วคือแค่เลี้ยงลูกในแต่ละวันก็คือหมดพลังงานแล้วนะคะ ทุกคนไม่ไหวที่จะทำอาหารไทยกินทุกวันจริง ๆ ค่ะ ในขณะที่อิงกำลังนั่งพากย์เสียงอยู่นั้นนะคะ ถ้าใครพอที่จะได้ยินก็คือน้องก็ค่อนข้างที่จะส่งเสียงออกมาเป็นระยะระยะอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือตัวติดกับน้องตลอด 24 ชั่วโมงเลยทุกคน อิงเลี้ยงเองตลอดเวลาเลยนะคะ ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยค่ะ ตอนนี้แม่ย่าไม่ได้มาช่วยเลี้ยงแล้วนะทุกคนแม่ย่าช่วยเลี้ยงอยู่แค่ 3 เดือนแรกเท่านั้นนะคะ ในส่วนของอาหารมื้อเย็นของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมีส้มตำนะคะ ก็จะเป็นตำไทยนะคะแล้วก็มียำวุ้นเส้นค่ะ แล้วก็มีข้าวเหนียวนะคะ ทุกคนค่ะมีไก่ทอดค่ะ ของหวานของเรานะคะ ก็จะมีฝอยทองนะคะ ทุกคนแล้วก็เครื่องดื่มก็จะเป็นน้ำลำไยแล้วก็สไปร์ค่ะ ส่วนผลไม้ของเรานะคะ ก็จะมีลูกพีชค่ะมีแอปริคอตนะคะ แล้วก็มีเชอร์รี่ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยขนมนะคะ ทุกคนซึ่งเอาจริง ๆ คือกินไม่หมดอย่างแน่นอนนะคะ กินกันแค่ 2 คนเองค่ะ และไม่ได้มีอาหารแค่ของผู้ใหญ่นะคะ เพราะว่าอิงก็เตรียมอาหารมาให้น้องด้วยค่ะ ตอนนี้น้องทานอาหารได้แล้วนะคะ อิงจะให้น้องทานวันละ 2 มื้อค่ะ ก็คือมื้อเช้าประมาณ8โมงครึ่งนะคะ แล้วก็มื้อตอนเย็นประมาณ5โมงครึ่ง6โมงประมาณนี้ค่ะ ในส่วนช่วงเวลากลางวันก็จะให้น้องทานนมจากเต้าของอิงตามปกตินะคะ เราก็จะให้น้องทานผลไม้ระหว่างวันด้วยค่ะ แล้วคือกินเก่งมากทุกคนแต่ว่าเขาไม่ค่อยชอบกินอาหารที่บดละเอียดนะคะ เขาจะชอบกินแบบที่แบบยังมีความหยาบๆแบบเขาสามารถเคี้ยวได้อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน ซึ่งจริง ๆ แล้วอ่ะอิงก็มองว่าน้องสามารถทาน BLW ได้แล้วนะคะ ก็คือการฝึกหยิบจับอาหารทานด้วยตัวเอง โดยที่มีคุณพ่อคุณแม่ประกบไม่ให้คลาดสายตานะคะ แต่ก็คือไม่กล้าจริง ๆ ค่ะ ทุกคนรู้สึกว่ากลัวว่าน้องจะแบบว่าเผลอกลืนลงไปชิ้นใหญ่แล้วติดคออะไรแบบนี้อิงก็เลยยังไม่กล้าที่จะให้น้องกินแบบ BLW ค่ะ อิงก็จะใช้วิธีการบดพอหยาบๆให้น้องนะคะ ทุกคนหรือไม่ก็ถ้าเวลากินแบบว่ากินข้าวสวยหรือว่ากินไข่เจียวแบบนี้ค่ะ ทุกคนอิงก็จะใช้มือของอิงนะคะ หยิบแล้วก็ป้อนให้น้องเองค่ะ ไม่ได้ทำการบดแต่อย่างใดนะคะ ซึ่งเอาจริง ๆ ถึงแม้ว่าน้องจะไม่มีฟันก็ตามนะคะ ทุกคนพลังเหงือกของเขาคือมาเต็มมากค่ะ เวลาป้อนเข้าไปนี่นะคะเขาจะทำการแบบงับงับเคี้ยวๆนะคะ ทุกคนแล้วก็กลืนของเขาได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่มีติดคอแต่อย่างใดเลยค่ะ แล้วตั้งแต่มีลูกก็คือไม่เคยได้ทานอาหารได้เต็มอิ่มสักมื้อเลยนะคะ ทุกคนอย่างวันนี้ที่ออกมาทานกันนะคะ อิงก็ทานไปป้อนอาหารให้น้องไปนะคะ ก็กลายเป็นว่าแบบตัวเราเองก็ไม่ได้อยากกินต่อแล้วนะคะ เหมือนกับมันเป็นการกินที่แบบว่าขาดตอนอ่ะทุกคนแล้วมันทำให้รู้สึกว่ามันกินไม่อร่อยแล้วก็ไม่อยากกินต่ออีกค่ะ นั่งกินนั่งเล่นกันไปสักพักหนึ่งนะคะ หันไปอีกทีหนึ่งก็คือคนที่ปาร์คเยอะแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ มีเด็กๆนะคะมาเล่นฟุตบอลกันเล่นบาสเกตบอลเล่นวอลเลย์บอลนะคะแล้วก็มีกลุ่มผู้ปกครองนะคะพาเด็กๆตัวเล็กๆมาเล่นที่สนามเด็กเล่นกันนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่แบบว่าผู้ใหญ่วัยรุ่นนะคะเอาเก้าอี้ปิกนิกมานั่งพูดคุยนั่งเล่นชมบรรยากาศกันค่ะตอนแรกที่อิงคลอดน้องเป็นช่วงหน้าหนาวใช่ไหมคะอิงรู้สึกว่าทำไมอิงไม่คลอดน้องช่วงหน้าร้อนนะหน้าหนาวก็คือแบบต้องเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านอะไรแบบนี้แต่พอมาตอนนี้รู้สึกว่าดีมากเลยที่คลอดน้องช่วงหน้าหนาวนะคะพอหน้าร้อนมาด้วยอายุน้อง6เดือนน้องสามารถนั่งได้น้องสามารถแบบดูนู่นดูนี่เห็นอะไรแบบนี้แล้วน้องก็สามารถออกมาเที่ยวมานั่งเล่นกับอิงได้แล้วนะคะเป็นอะไรที่มันแบบลงตัวพอดีมากๆเลยค่ะทุกคนตอนนี้ลูกสาวก็คือเป็นทั้งลูกแล้วก็เป็นทั้งเพื่อนสาวนะคะที่ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนก็ตัวติดกันตลอดเวลาเลยค่ะแล้วตั้งแต่มีลูกมาก็คือไม่มีเวลาได้เหงาอีกเลยค่ะทุกคนนอกจากจะเลี้ยงลูกแล้วนะคะก็ยังมีงานบ้านที่จะต้องทำอีกเพียบเลยค่ะใครบอกเป็นแม่บ้านอยู่บ้านเฉยๆดูแลลูกไม่ต้องทำงานแล้วจะสบายนะคะนี่เถียงเอ็นขึ้นคอเลยค่ะแต่ละวันเหนื่อยมากเหนื่อยกว่าออกไปทำงานอีกนะคะทุกคนถ้าอิงเลือกได้ระหว่างออกไปทำงานกับอยู่บ้านเลี้ยงลูกอิงขอเลือกออกไปทำงานดีกว่าค่ะนี่นะคะบรรยากาศแถว park ข้างบ้านอิงก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนตอนนั้นก็เป็นเวลาประมาณ3 ทุ่มแล้วนะคะทุกคนค่ะก็เลยชวนกันกลับบ้านนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอิงอ่ะจะต้องไปอาบน้ำให้น้องแล้วก็เอาน้องเข้านอนอีกนะคะเอาลูกสาวใส่รถอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดินออกมาจาก park นะคะทุกคนเนี่ยบรรยากาศใน park นะคะคนก็มานั่งปิกนิกกันทุกคนดูสิเยอะเลยนะคะแล้ว park ที่นี่เขาก็นั่งกันถึงดึกๆดื่นๆเลยนะคะทุกคนจนถึง5 ทุ่มเที่ยงคืนกันเลยค่ะแต่ในส่วนของแม่ลูกอ่อนอย่างเรานั้นไม่สามารถที่จะดึกจะดื่นได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันประมาณนี้นะคะยังไงฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย